ครับ Skydio 2 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องเขางัดขึ้นท้องฟ้าได้เดี๋ยวดูนะครับแล้วเขาปรับกันตรงนี้นะเดี๋ยวตามมาดูนี่เลย ดูที่ หันมาด้านหน้าเลยกล้อง ดูนะเดี๋ยวเราขึ้น เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นกล้องไหม ดูโดรนก็ได้ กล้องก็ถ่ายขึ้นท้องฟ้านี่ดูในมือถือนี่เห็นไหมเอ่ย มองเห็นท้องฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับไม่เห็นอะไรแล้ว ฮ่าฮ่า <laughs> โอเค เนี่ย ทำให้มันสามารถใช้งานเกี่ยวกับการ กู้ภัยหรือว่าตรวจสอบ ได้ทั้งหมด เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อน ไม่เข้าไม่เข้าเบี่ยงออก เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ โอเคนะครับเห็นนะเป็นอย่างนั้นนะกล้องขึ้นอยู่ กล้องขึ้นอยู่นะครับนั่นน่ะ โอเค เอาละครับเนี่ย Skydio มันเขาจะมีเขาเรียกอะไรฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่เขาทำออกมาคือเขาห้ามเราบินกลางคืน เนี่ยพอแสงไม่มีหรือว่าเนี่ยเริ่มดูกำลังจะ มืดๆเนี่ยกำลังจะมืดแล้วตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะครับตอนนี้1 ทุ่ม1 ทุ่มแล้วเนี่ยไม่มีแสงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Skydio เป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเข้าแอปเปิดเครื่องแล้ว เนี่ยครับ เห็นหน้าจอไหม Too dark Too dark Skydio cannot see well มองไม่เห็นมองเห็นไม่ดี enough to fly safety ห้ามบินนะครับบินไม่มีเข้าไปไม่ได้เนี่ยกดแท็บเข้าไป fly ก็เข้าไม่ได้เนี่ย กดแท็บเข้า fly เพราะปกติกดแท็บเนี่ยเข้าไปก็คือจะให้บินเลย อันนี้คือ อีกรูปแบบหนึ่งของ Skydio นะครับว่า บินช่วง หัวค่ำหรือว่ามืดเลยนี่บินไม่ได้เพราะฉะนั้น Skydio เนี่ย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแอบบินกลางคืนเพราะบินไม่ได้นะครับบินไม่ได้เลย อันนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ ถ้าใครจะซื้อแล้วจะมาบินกลางคืนนี่ไม่ต้องซื้อนะแบบนี้ โอเคครับ นะครับ เรามาดูอันนี้ครับที่ว่าโดรน Skydio นะครับเขาบันทึกเสียงได้ แต่ว่ามันเป็นการบันทึกเสียงแบบ มีเขาเรียกอะไรนะเสียงรบกวนก็คือเราจะได้ยินเสียงใบพัด คือได้ยินเสียงใบพัดรอบๆข้างด้วยนะครับผมคาดว่า น่าจะเป็น ไมโครโฟนไม่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไมโครโฟนที่โดนนะครับน่าจะเป็นไมโครโฟนที่อยู่ของมือถือเราเนี่ยคือแอปจะทำการอัดเสียง จากตรงหน้า โทรศัพท์มือถือของเราที่กำลังควบคุม Skydio นะครับ อย่างข้างในนี้นะครับเราก็เข้ามาดู ซึ่งการ การ เลือกเปิดปิดสามารถทำได้ที่เมนูนะครับ นี้ช่วงแรกๆนี่ผมไม่รู้เลยมันอัดเองอัตโนมัติทั้งไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงนะครับ เราจะเข้ามาที่แฟ้มของ Skydio นะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ100 SKYDO เนี่ยครับเข้ามาไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียงจะเห็นชัดๆเลยครับเป็น ลำโพงแบบนี้นะครับลองเปิดให้ฟังดูนะครับก็ฟัง ครับเสียงดังมากนะเสียงใบพัด
ตรงนี้นะเขาจะขึ้นให้
และนี่ก็ได้ยินเสียงผมด้วย
begin เริ่มต้นเราก็กดไปก็ได้ครับกดไป
นะเป็นช่วงแรกที่เริ่มรีวิวนะครับ
เนี่ยเขาจะสอนคือเราต้องทำตามเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ ทำตามเขาสอนให้ก้มกล้อง ทำไงก็ไถตามเข้าไปครับ
ผมคาดว่านะครับเสียงที่อัดได้เนี่ยมาจาก
เนี่ยเอาลงก็เป็นเอาขึ้นไป
หน้าโทรศัพท์มือถือ
อันนี้เป็นการหมุน
ที่เราควบคุมโดรนอยู่เนี่ยแหละครับ
ลำ หมุนตามเขา
แต่โดยใช้ไมค์จากมือถือของเราเนี่ย
ว่าไงเอาไปนี้เราก็ตามไป
เป็นการ
ก็โดรนก็จะหมุนเอียงเห็นไหม
อัดเสียงผ่านแอปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมยังยืนอยู่ใกล้กับโดรนอยู่จึงได้ยินเสียงทั้งเสียงผมเองและก็เสียงของโดรน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้ คราวนี้เขาจะเป็นครับ
เนี่ย
double point
อย่างเงี้ยครับ
กด2จุดแล้ว
นะครับเหมือนจะได้ยินเสียงโดรนไกลๆนิดนึงเพราะว่ามีการขยับออกไปครับ
มันจะไปอยู่กับที่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวมาดู
มีการขยับออกไปเนี่ยฮะ เสียงโดรนใบพัดโดรนช้าอันนี้คือเสียงผมเดินผ่านหญ้านะครับคือเนี่ย
อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้
มันเป็นการอัดเสียง
เห็นไหมเห็นเรานะเดี๋ยวเราจะจิ้ม ให้จุด2ครั้งมาที่หัวเราเนี่ยตรงเราสองคนเลยเนี่ย
จากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่ง
มันก็จะมา
ก็ไม่ทราบว่า
แล้ว อุ้ยไปไหนไปเลยไปแล้ว
Skydio เขาจะทำการบันทึกเสียงแบบนี้เพื่ออะไรหรือว่า
ไปโน่นอ๋อคือเราจุดแต่ว่า ปุ่มมันอยู่ตรงโน้นนะครับ
เอามาให้ทำแบบนี้แหละครับเอามาให้ทำในการเหมือนลักษณะบรรยาย
โอเค ตอนนี้ก็คือ ให้ขึ้นความสูงนะครับ กดนี้ก็ขึ้น
ขณะที่ในการบิน
กด
Skydio เนี่ยครับลักษณะแบบนี้
ขึ้นลง
ครับ เนี่ยเราก็ได้ยินเสียงนะครับเสียง
ตรงนี้ก็ได้
Skydio บินอยู่
อันนี้คือเดินหน้า
ไกลกว่า
เราจะเดินหน้าไปเอาเขาขึ้นหน่อยแล้วกันขึ้นสูงหน่อย
ไม่ ได้เสียงใกล้ๆตรงนี้แล้ว
ขึ้นมาแล้ว
นะครับแต่ก็ได้ยินเสียงอยู่เพราะว่า
แล้วมาทางนี้ เอียง
อยู่ที่โทรศัพท์มือถือ
ซ้ายเอียงขวา แล้วนี่คือการหมุนคือหมุนกลับนะครับนี่อันนี้หมุน
นะครับ เดี๋ยวลองฟังอีกสักคลิปหนึ่งนะครับดูอีกคลิปหนึ่ง
เห็นไหม
เนี่ยครับ อันนี้ ก็จะมันเป็นนามสกุล จุด MCA เนี่ยครับ เนี่ยครับ เสียงดังมากตอนนี้ เพราะอยู่ใกล้
โอ้โอเค
นะครับ เสียงดังมาก เนี่ย เสียงออกไปแล้ว ไม่รู้ว่าผมเดินจำไม่ได้ ผมเดินออกไปหรือว่าให้โดรนมันบินออกไปครับ ก็เสียงก็จะหายออกไปนะฮะ เราก็จะได้ยินเสียงแบบอยู่ไกลๆ เสียงมันไกลๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ไกลแล้ว เดี๋ยวลองเล่นไปดูสิ ออกไกลอยู่ แสดงว่าตอนนี้รีวิวไกลอยู่นะครับ มีเสียงเดินเนี่ยนะ พอได้ยินเสียงเดินแหวกหญ้ามา คือมันอัดด้วยแอปที่หน้าที่มือถือของเราเนี่ยครับ เป็นการอัดเสียง จากหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เนี่ยครับ อันก็จะมี อยู่ช่วงแรกๆ เพราะผมไม่ทราบไง ผมไม่ทราบ ผมก็ปล่อยอัตโนมัติ เขาก็จะอัดหมดเลย เขาก็จะอัดหมดเลยครับ แต่พอตอนหลังผมทราบแล้ว ผมก็เลย ปิดไม่ทำการอัดเสียงครับ เนี่ยครับ Skydio สามารถ อัดเสียงได้จากหน้าแอปนะครับ หน้าโทรศัพท์มือถือของท่าน ไม่ได้อัดจากโดรนนะครับ เราก็เลยได้ยินเสียง เยอะแยะไปหมดเลยครับผม เผื่อเอาไว้ใช้งาน อาจจะใช้งานบรรยายอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าใคร อยากอัดก็ คือเปิดเครื่องมาจริงๆ โดยเขาเรียกอะไร เปิด แอปเขาตั้งไว้อยู่แล้วว่าอัดหมดทุกอย่าง เราก็เข้าไปปิดนะครับ ในเมนูนะฮะ ครับผม